สัมภาษณ์แล้วเป็นไง
สัมภาษณ์ ตื่นเต้นมากครับตอนนี้
นี่เพิ่งเรียนจบหยกๆเลยนะคะ ก็ดึงมาสัมภาษณ์เนาะ
มันมา
ก็โอกาสนะคะของการไปเมืองนอกก็มันก็ไปถูกต้องได้นะคะ ในเมื่อเรามีวุฒิมีเอกสาร ที่เหลือก็ต้องถามสปอนเซอร์เราว่าเขาโอเคกับเราไหม นะคะ ซึ่งกระบวนการสัมภาษณ์เนี่ยเป็นเรื่องที่ มันเกิดขึ้นอยู่แล้วแหละ แล้วเมื่อกี้ก็บอกว่าเขาก็พูดถูกว่าคือถ้าพูดเป็นภาษาอังกฤษบางทีเราก็จะสั่นๆนิดนึงเพราะว่าบางทีเราไม่ค่อยชินไง แต่พอแบบโอเค comfortable อยู่ก็พูดภาษาไทย เพราะว่ากลุ่มงานนวดกลุ่มงานอาหารส่วนใหญ่แล้วก็ คนเปิดส่วนใหญ่เขาก็จะมีความเกี่ยวข้องกับคนไทยเขาจะมีประชากรไทยอยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการได้ภาษาก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะ ในการที่มีอะไรแนะนำรุ่นต่อไปไหมคะ
อืม
ให้มาเรียนที่นี่ไหม
ให้มาเรียนที่นี่แล้วก็เรียนภาษากับอาจารย์เพิ่มได้นะ
เรียนอันนี้น้องคลาสอาหารเนาะเพิ่งจบไปที่นี่การเรียนการสอนเป็นไงบ้างคะ
อ๋อที่นี่ดีครับให้ความรู้เป็นอย่างดี สอนเทคนิคต่างๆได้ดีครับ
สอนเป็นแบบมาตรฐานเลยเนาะ
ใช่ครับ
นี่เด็กเชียงรายไหม
เด็กเชียงรายครับ
ม.พะเยาเนาะ จบม.พะเยาก็น้องหลายๆคนของเราก็มาจากม.พะเยานะคะ ก็ยินดีนะคะ เข้ามาอย่างน้อยๆก็คือฝึกอาชีพได้ประสบการณ์ แล้วยังไงก็ ค่อยๆหาไป อันนี้วันนี้ก็ไม่รู้หมูหรือจ่าแต่เราก็พยายาม กันเนาะ โอเค
สู้ต่อไป
ลุ้นลุ้นเหมือนกัน โอเค สู้ต่อไป สู้ต่อไป โอเคสวัสดีค่ะ
ครับ